นะครับ ผมยังไม่ได้ใบขับขี่นะครับ เมื่อกี้นี้
ไปเอาที่จุดเดิมอ่ะนมไปเอาที่คนเขาจับเมื่อกี้
อ๋อ
ที่จุดที่เขาเรียกตรวจเมื่อกี้น่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ก็ใบขับขี่ก็อยู่กับเขาแหละทำไมไม่ถามว่าใบขับขี่
เอาแกบอกว่าให้มาเอาที่จุดโดนจับ
เขาเก็บเขาส่งเขาหมดแล้วใบขับขี่ส่งพร้อมกับใบตรวจยึดอ่ะ
สรุปแล้วผมต้องไปเอาใครนี่
ฮะ
สรุปแล้วผมต้องไปเอาใครนี่
ก็ไป
ผม
ที่ตัวเสียหรือเปล่านะบอกชื่อเขา
ไปเอาใบเสร็จมาแล้วแกบอกว่าให้มาเอาบัตรใบขับขี่ที่จุดโดนจับ
เออไปบอกเนี่ยแหละเขา บอกเขาว่าเขาส่งแล้วอยู่บนโต๊ะนั่นแหละบอกเขาหาให้
บอกว่าส่งมาที่โต๊ะแล้วครับ
ชื่ออะไรครับ
อรรถวิทย์สุวรรณธรรมา
เอา
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส
ครับผม
ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม